ฉากต่อไปนะครับก็จะเป็นโทน bright แล้วนะครับโทนสว่างเราจะใช้เพียงแค่กระดาษสีขาวแล้วก็แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ใช้ไฟเพียงแค่ดวงเดียววิธีการถ่ายภาพก็ง่ายแสนง่ายนะครับเราจะเล่นกับ shape กับรูปทรงเรขาคณิตนะครับด้วยกระดาษและฟิวเจอร์บอร์ดไปดูกัน ในฉากนี้นะครับเราจะเล่นกับรูปทรงเรขาคณิตของฉากนี่มาดูวิธีการเซตฉากเราจะเอากระดาษวางแล้วก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดวางแล้วก็เอากระดาษวางเพื่อให้มันลอยขึ้นออกจากกันเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเราจะวางไปกี่ชั้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเราในฉากนี้นะครับเป็นการเล่นกับมิติความลึกของรูปทรง แล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยครับมาวางล้อมทั้งสามมุมนะเพื่อจัดการเงาสะท้อนบนตัวแหวน มาดูในมุมกล้องนะครับเห็นไหมครับว่านอกจากกระดาษที่เราใช้จัดการเงาสะท้อนบนตัวแหวนนั้นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เป็นมิติของภาพได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในแต่ละส่วนที่มันรับแสงสะท้อนไม่เท่ากันนะครับมันก็จะได้ความสว่างไม่เท่ากันมันก็จะเกิดน้ำหนักในภาพขึ้นทันทีฉากนี้นะครับเราใช้ไฟเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยิงผ่านกระดาษไขเหมือนเดิมตำแหน่งของไฟให้ผลของเงาถ้าไฟอยู่ใกล้เงาก็จะเข้มขึ้นไฟอยู่ห่างเงาก็จะจางลงสำหรับคนที่ใช้กล้องโทรศัพท์มือถืออย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่คุณใช้โหมดโปรคุณจะต้องตั้งค่า ไอ เอส โอ ที่เราใช้เนี่ยครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย สองร้อย speed ที่เราจะเลือกขึ้นอยู่กับความสว่างที่เราต้องการในฉากสีขาวสามารถใช้ Auto White Balance ได้ อีกส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเราได้นะครับคือโหมดสีนะครับโหมดสีของกล้องโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนเนี่ยลองเลือกดูนะครับเพราะโหมดสีแต่ละตัวก็จะให้ contrast และค่าความสว่างที่ต่างกันเลือกในแบบที่เราชอบโฟกัสยังคงเป็นโฟกัสแบบ เอ เอฟ ซี อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดู ว่าเราแตะโฟกัสไปแล้วเนี่ยภาพมันจะชัดไหม พอซูมขึ้นมาดูเห็นไหมครับว่าหน้าแหวนไม่ได้ชัดนะครับมันชัดที่ก้นแหวนฉากแบบนี้นะครับทุกๆ ครั้งที่เราเปลี่ยนมุมภาพนะครับมิติของภาพมันก็จะแตกต่างกันไปในทุกๆ ครั้งให้เราเปลี่ยนมุมภาพหลายๆมุมเพื่อเพิ่มความหลากหลายในตัวภาพอย่างฉากแบบนี้มันง่ายเมื่อเราล็อกมุมกล้องเรียบร้อยแล้วพอเราถ่ายภาพแหวนวงนี้เสร็จเราก็สามารถเปลี่ยนแหวนอีกวงหนึ่งมาวางแทนที่ได้เลย หากกระดาษไม่สะอาดนะครับหรือมีจุดหรือมีฝุ่นบนกระดาษให้เราใช้ลูกยางเป่าทำความสะอาดนะครับอย่าใช้ปากเป่าเพราะบางทีเดี๋ยวจะมีน้ำลายกระเด็นไปหรืออย่าใช้แปรงปัดเพราะมันอาจจะทำให้ฉากเราเคลื่อนตัวได้เพื่อความมั่นใจนะครับว่าจุดโฟกัสจะเข้าจุดอย่าลืมใช้ manual focus แล้วก็เลื่อนหาจุดที่หน้าแหวนชัดที่สุดทุกๆครั้ง ฉากลักษณะนี้นะครับทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนองศาการรับภาพมันจะมีบางมุมนะครับที่ตัวแหวนกับฉากเนี่ยมันจะขัดกันนะครับดังนั้นเราจะต้องปรับตัวแหวนให้มันเข้าองศากับตัวฉากด้วยมันจะทำให้เกิดมิติในภาพที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็คอยเช็คภาพบ่อยๆนะครับว่าเราได้มุมภาพที่เราต้องการครบแล้วหรือยังแล้วก็เปลี่ยนมุมการถ่ายไปเรื่อยๆเวลาเราเปลี่ยนมุมกล้องนะครับถ้าเรารู้สึกว่าแสงมันเปลี่ยนไปเพราะว่ามุมการสะท้อนของแสงบนวัตถุมันเปลี่ยนไปดังนั้นเราก็จะปรับค่าสปีดเพื่อควบคุมแสงในภาพทุกๆครั้งเพื่อให้ค่าความสว่างได้อย่างที่เราต้องการ เมื่อถ่ายภาพครบทุกมุมที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกรูปแล้วก็ตกแต่งภาพก่อนที่เราจะนำไปโพสต์ในร้านออนไลน์ของเรา มาดูไฟล์จากกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับกล้องถ่ายภาพก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถจัดการโทนของภาพได้มากกว่าในโทรศัพท์มือถือเราก็จะสามารถจัดการลูกเล่นของแสงเงาในภาพได้ละเอียดมากกว่ากล้องโทรศัพท์มือถือครับ เป็นไงครับฉากนี้ง่ายใช่ไหมล่ะเพียงแค่เราเล่นกับเงาเล่นกับมิติของแสงนะครับมันจะทำให้ภาพเราเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ดูแพงขึ้นมาทันทีแล้วเราก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมประยุกต์ใช้ได้หมดเลย